จบความสัมพันธ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเบลล่าราณีและก็เวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งเบลล่าราณีและก็เวียร์ ศุกลวัฒน์นะคะ ก็ได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ล่าสุดนะคะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะคะ ได้นำคลิปของป๊กธนวัฒน์นะคะ ที่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเบลล่า หากว่าเบลล่าโสดนั้นจะจีบไหมซึ่งป๊กธนวัฒน์ก็ได้ตอบว่ากับเบลนี่เป็นพี่น้องเลยเป็นพี่น้องที่สนิทกันและคุยกันได้ทุกเรื่อง เอาเป็นว่าทั้งสองคนนั้นแม้ว่าจะเล่นละครด้วยกัน และทำให้แฟนๆนะคะ ฟินจิกหมอนนะคะ แต่ว่าทั้งสองคนก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันดีที่สุดนะคะ โอเคกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ